เรื่องของ
ครับ
ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่มีปัญหาในการยกธงเร็ว
คนฝ่ายรุกเนี่ยคือเขาเรียกว่าปฏิกิริยาของคนเล่นเกมรุกอ่ะมันไปสุดอยู่แล้ว
เขาไม่สนอยู่แล้ว
ใช่มันต้องสื่อสารกติกาว่ามันไม่มีเสียงนกหวีดหรือมันไม่ได้มีการสิ้นสุดการเล่นน่ะคือคุณอย่าหยุดเล่น
ถูกต้อง ทีนี้เราคุยชวนพี่เจคุยหน่อยเรื่องของ
ครับ
ผู้ช่วยผู้ตัดสินหรือว่าไลน์แมนนั่นแหละผู้กำกับเส้นนะที่มีปัญหาในการยกธงเร็ว ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่ากฎกติกาในช่วงหลังเนี่ยเขาต้องปล่อยให้เล่นสุดจังหวะ ถูกไหมพี่เจให้มันจบจะบอลออกบอลเข้าบอลยิงแล้วบอลตายอ่ะแล้วค่อยมาย้อนดู
ใช่ครับ ครับ
VAR กันเพราะถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะเข้ากฎพอดีว่าเอ้ยยิงเข้าประตู VAR ต้องใช้งาน
มันคือโปรโตคอลของ VAR อันนี้พูดในกร
ถูกต้อง มันคือเงื่อนไขของ VAR
ณีที่เราใช้ VAR นะแต่ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยเอางี้อธิบายเป็น2จังหวะก่อนเนาะ
เชิญ
ถ้าไม่มีเนี่ยลูกอย่างเงี้ยก็ชัดเจนว่า ผู้ตัดสินเขาก็ต้องดูทางผู้ช่วยละพอผู้ช่วยยกเนี่ยถ้าไม่มี
ถูกต้อง
VAR เนี่ยผมว่าสุดท้ายเขาก็เป่าให้
ใช่ใช่
มันก็จบไปแต่พอประเด็นพอมันมี VAR เนี่ยผู้เล่นต้องเข้าใจว่าอันนี้เจ๊ดำบอกอ่ะคือปล่อยให้เล่นจนสิ้นสุดอ่ะไม่ว่าคุณจะยิงออกยิงเข้าอ่ะคือถ้ายิงออกก็ผ่านไปแต่ถ้าเกิดยิงเข้าเนี่ยมันมี
ใช่
VAR ช่วยอยู่แล้วเพราะมันอยู่ใน4กรณีคือเมื่อเกิดการทำประตูเนี่ย
ถูกต้อง
VAR เช็คทุกครั้งอยู่แล้วนะครับว่ามันมี่การฟาวล์ก่อนไหมหรือว่ามีการล้ำหน้าก่อนหรือเปล่าซึ่งจังหวะเนี้ย
ใช
ตอนแรกอะผมก็คิดว่าล้ำนะแต่พอผมมาเห็นภาพเนี่ยโอ้โหเรียบร้อย งานเข้า
มันเหลือเยอะพอสมควรนะเหลือเยอะพอสมควรนะจังหวะบอลออกจากเท้าเนี่ยถ้าดูเหลี่ยมเนี้ยมันก้ำกึ่งนะเพราะไลน์แมนก็อยู่ตรงนั้นด้วยแต่ถ้า
ใช่
freeze ภาพดูแบบ VR เนี่ยแบบเนี้ย
ครับ
ชัดเจน
อันนี้มันจะแม่นยำกว่าการใช้สายตาอยู่แล้ว
ถูก ใช่ใช่ใช่
นะครับเพราะมันดูได้หลายครั้ง และเนี่ยครับสัญญาณคืออันนี้ก็ไม่ต้องเดินไปดูจอเพราะว่ามันเป็น VAR only review ตามกฎคือมันเป็น
ไม่ต้องไม่ต้อง ถูกต้อง
factual คือข้อเท็จจริงแค่ล้ำกับไม่ล้ำเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาเดินไปดู
แค่นั้นเอง ไม่ต้องใช้วิจารณญาณต้องใช้คำนี้เพราะว่ามันคือแฟกต์เหมือนที่พี่เจว่านะคุณผู้ชมนะมันคือข้อเท็จจริงแล้วจังหวะแบบนี้เนี่ยที่มันเป็นปัญหาเพราะพอไลน์แมนเขายกธงเร็วเนี่ยเสร็จปุ๊บทีมงานสตาฟโค้ชผู้เล่นของการท่าเรือเองหลุดเลย
ใช่ ครับ ใช่อันนี้หยุดเล่นจริงๆแต่คนยิงเนี่ย
หยุดเลย
คนฝ่ายรุกเนี่ยคือเขาเรียกว่าปฏิกิริยาของคนเล่นเกมรุกอ่ะมันไปสุดอยู่แล้ว
เขาไม่สนอยู่แล้ว
ใช่แต่เกมรับเนี่ยแหละ
คือถ้าสุดท้าย ถ้าล้ำหน้าก็แค่เป่าไปสิ
ใช่ก็ผมยิงก่อนอ่ะ
ถูกไหม ผมก็ต้องยิงอะถูกไหมล่ะ
แต่ปัญหาคือโอเคแหละผมว่าเรื่องการยกธงเร็วของทางผู้ช่วยผู้ตัดสินเนี่ย
พี่เจมองไงเรื่องนี้
ผมว่าคนละครึ่งที่ผมบอกว่าคนละครึ่งเนี่ยก็เพราะว่าโอเคถ้า delay flag คือยกธงช้าหน่อยอ่ะมันก็อาจทำให้ผู้เล่นฝ่ายรับไม่เสียสมาธิแต่ว่าอีกครึ่งหนึ่งที่ผู้เล่นฝ่ายรับต้องเอาไปก็คืออย่างที่เจ๊ดำบอกไปเป๊ะเลย
ฮะ
มันต้องสื่อสารกติกาว่าก็โปรโตคอล
ถูกต้อง
VAR วิธีการทำงาน
มันเป็นอย่างนั้น
VAR มันบอกอยู่แล้วว่าถ้าเมื่อไหร่นะครับมันไม่มีเสียงนกหวีดหรือมันไม่ได้มีการสิ้นสุดการเล่นน่ะคือคุณอย่าหยุดเล่นเอาจริงๆแล้วไอ้เคสอย่างของถ้าไม่มี VAR เนี่ย เคสอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกเสมอว่าเฮ้ยเล่นไปก่อน
อืม ใช่ใช่
จนกว่าผู้ตัดสินในสนามจะเป่านกหวีด
ก็ต้องย้อนกลับไปมาตรฐานผู้ตัดสินไทยอยู่ดีอ่ะพี่เจมองไงเรื่องนี้
โอเคก็ที่ผมบอกแหละมันคนละครึ่งไอ้ตรงเนี้ยเคสเนี้ยก็ <coughs> คงจะต้องให้ทีมงาน VAR เนี่ยไปคุยกับผู้ช่วยผู้ตัดสินด้วยแล้วก็ทีมของคุณชัยเรื่องงานสมด้วยแต่ว่า
อืม อืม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 
อันนี้พูดตามตรงนะครับคุณภาพของทีมงานผู้ตัดสินกับทีมงาน VAR เนี่ย
อืม
มันรวมทำงานร่วมกันแต่ที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงเล็กแรกเนี่ยมันมีเคสคือบางคนก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ทำงานร่วมกันเป็นทีมกับทีมที่ได้มีการเซตเอาไว้
อ่า อ่าเข้าใจ อ่าอ่า
อันนี้เป็นปัญหาที่ก็ต้องฝ่ายผู้ตัดสินนะครับต้องไปดูเพราะว่า
ก็ต้องไปเคลียร์เอา
มันคือการทำงานร่วมกันเป็นทีมแล้วมันเป็น partner ซึ่งกันและกันอันเนี้ย
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ผมว่ามีปัญหาเรื่องของความเข้าใจแล้วก็การทำงานเป็นทีมมันถึงเกิดมือลั่นกับกระตุกยกขึ้นมาเร็วอ่ะ
อืม เขาก็มีกฎอยู่แล้วนะถ้าประท้วงเกินงามมันก็จะเป็น violent conduct หมายถึงว่าเขาเรียกแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ใช่แต่ก็ต้องดูว่าถ้อยคำมันหยาบคายหรือเปล่านะใช่
มันก็จะมีใบเหลืองใบ ถูกต้องถูกต้องคุณสกลบอกไม่ต้องมีไลน์แมนดีไหมก็ต้องไปซื้อที่ร้านนะตั้งนั้นนะก็จะไม่มีใครมาส่งของนะ
มันไม่ใช่แล้วอันนั้นคนละอย่างกัน
อ๋อแล้วโทษทีโทษทีฮะ
ไปถึงเรื่องการสั่งอาหารออนไลน์ซะแล้ว
อ่ะก็นานาจิตตังว่ากันไปแต่ว่าเรามองว่าในมุมนี้เราแสดงความเห็นชัดเจนว่าคุณจะต้องเล่นกันไปต่ออะไรแบบนี้เนาะ
Zense Football.